นี่คือคำแนะนำนะคะ จากคนที่เพิ่งเรียนจบปริญญาโทสำหรับคนที่กำลังจะสมัครเรียนต่อ ข้อ 3 นะคะคือ never lose sight of the bigger picture ความหมายคือไม่ว่าเราจะเกิดการหลงทางอะไรระหว่างที่ทำใบสมัคร หรือว่าระหว่างที่หาคอร์ส มันมีคอร์สที่น่าเรียนเต็มไปหมดเลยว่าเข้าใจมากๆ แต่ว่า always come back to the bigger picture ไกลๆภาพกว้างๆคืออะไร แล้วจะช่วยให้เราตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปได้นะทุกคนคือแม้ว่าจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเรียนต่อนะ แต่ว่าไม่เคยบอกทุกคนว่า solution ของชีวิตคือการเรียนต่อโท solution ของชีวิตคือการไปเรียนต่อต่างประเทศ การที่เรามองเห็น bigger picture พอเราวาง roadmap ออกมาแล้ว step ต่อไปที่เราต้องการจะไปต่อในชีวิตอะมันอาจจะไม่ได้ require การเรียนปริญญาโทก็ได้ เข้าใกล้เป้าหมายของเราจริง ๆ ในชีวิตนะ อันนี้คือมอง beyond การเรียนต่อสำหรับบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะออกมาใช้ชีวิตข้างนอกประเทศหรือข้างนอกสิ่งแวดล้อมที่เราเคยอยู่ That's also very fair นะ เพราะฉะนั้นพี่ก็อาจจะไม่ได้อยากเรียนอะไรที่วิชาการมากก็ได้ พี่อยากจะเลือกเมืองเป็นหลัก เพราะพี่อยากใช้ชีวิตที่เมืองนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือบางคนอาจจะเพิ่งเรียนจบแล้วก็แบบเฮ้ยอินกับ topic นี้มากเลย อยากจะเรียนเจาะลึกลงไปในปอโท เพราะฉะนั้นพี่ก็จะเลือกสายที่เน้นวิจัยไปเลย เพราะพี่ต้องการที่จะรู้ในเชิงลึกแหละ หรือบางคนทำงานมานานแล้วนะคะ คืออยากจะมี career break แล้วก็ไปเรียนต่อหาความรู้ใหม่หรือหาความรู้ที่เป็น discipline อื่น industry อื่นไปเลย ก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถึงบอกว่า bigger picture สำคัญมากๆ